โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการบริการ Channel นะฮะตอนนี้ก็มาพบกับเกม Kamen Rider Super ทุย Kamen Rider Climax Hero นั่นเองนะฮะ ก็มีสองเกมนี่แหละที่เล่นแล้วไม่ค้างนะฮะ เฮ้ยอยากเล่นเกมอื่นบ้างอะนะฮะคืออะไร โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยครับ อืม ซี พี ยู เหรออ่ะ คือท่านผู้ชมบอกให้เล่นคูกะ อ๋อตอนนี้ผมก็จะเล่นคูกะก็ได้นะ ปั๊บ อืมเอาสีอะไร อืม มีสีแดงแรงสามเท่าไหมเนี่ย สีแดงก็อยู่นั่นไง เออเอานี้แล้วกันปั๊บสีเขียว อันนี้คือโหมดอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะนะฮะไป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  อืมคูกะปะทะดีเคส อ๋อโลกแรกเลย จ๋อมาแล้วอืมนะฮะ
悪いがちょっと付き合ってもらうぜ。
โอเค วัน อืม รออะไรโอ้ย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 ดูมันซัดไม่ยั้ง เอ้ยนอนแป๊บ โอ้โอ้ใจเย็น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  อ๋อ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 ไอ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  ไอไอ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อืมอ๋อ โอ้ยดูดูดู ดูมันดูมันโอ้โห ไอ แปลงร่างโชเฮนชินฮะ เขาเรียกว่าแปลงร่างใหม่ อืม ปั๊บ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 เฮ้ยจ้าอ๋ออ๋อไอ้ไอ้ไอ้ทำไมต้องยิงด้วยไม่เข้าใจอืม แป๊บมันมีท่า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  ท่า ท่า ท่าอะไรเนี่ย เออ เออเอออืม แปลงร่างกลับเอ้าเมื่อกี้จะใช้ด้วงอยู่แล้ว อืมเออโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้อ๋อ โอเค โอ้ยชาร์จก่อนชาร์จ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  ชาร์จจะดูท่าไม่ตายของคุกก็ ไอ้บะโอ้โอ้ไม่มีจริงดิ ฮะ เฮ้ยไม่มีจริงดิอ้าว อ่า ตกลงคือไม่มีใช่ไหมท่าไม่ตายของคุกะ โอเค งงเลยแค่ถีบไปถีบมาเนี่ยนะ โอ้โห คืออยากได้ท่าไม้ตายของคูกะอ่ะ เออ อ่ะ ถีบไปถีบมาก็ได้ช้าพลังครับดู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 เผื่อมีเผื่อมี เฮ้อ อ๋อได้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  โอ้โหแปลงร่างเป็นร่างดำครับอืร่าง dark form ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ นะฮะ โอ้ถีบสไลด์เลย ตายครับยังไก่มดแดง อืม ชูนิ้วโป้งไว้ ฉันไม่คืนดีกับนายฉันโป้งนายแล้วอ๋ออืมอืมฉันไม่ชอบนายเออเอาไปเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้นิ้วโป้งอีก อืมอืมแป๊บแป๊บล่วงสิล่วงล่วงสิโอ้ ล่วงล่วงล่วงบอกให้ล่วงบอกให้ล่วงบอกให้ล่วง บอกให้ล่วงเออ เออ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 ล่วงสิล่วงลงไปล่วงเออ เฮ้ยไม่ล่วงไง ไม่ล่วงใช่ไหม ได้เออไม่ล่วงใช่ไหม เฮ้ยเจาะ อ๋อเดี๋ยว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  อ๋อเดี๋ยวให้นิ้วโป้งอีกอือแปลงร่างเป็นสีดำ ปั๊บ Dark Form คลิก อืมตั้งเอง ตั้งเองเฉยเลย ตูมครับรออะไร เฮ้อ รอเลย โอเค ยังจะมีอีกอะ ไฟ ดีเคทไม่มีวันหมดวันจบ ใจเย็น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  ไม่มีร่างอื่นแล้วเหรอเอ้ยโอ เออใช่ แปลงร่างไม่ได้อืม โอ้รอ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 เกตรอเกตรอเกตเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จก่อนเดี๋ยวชาร์จไอ้ดีเคทมันก็ไม่ล้มสักทีเออ อืม ล้มสักทีสิเออเออ ไอไอไอ ขอเหอะล้มเหอะ แปลงร่าง โชเฮนชินอืม โชว์แปลงร่าง ถ้าจะเรียกแบบบ้านๆอ๋ออย่างนี้เลยเหรอบั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ อ๋อ อ๋อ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  อ๋ออ๋อไม่โดนฟันไปเลย เอออย่างนี้แหละโดน จ้าอ๋อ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 เราจะตายแล้ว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  อ๋อไม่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  อือหือ ฉันยังมีอนาคตที่จะไปต่อ เออ อ๋อคือ ผมไม่ปรับโหมดยากมาเปล่าวะ อยู่ดีๆมันก็เออโอเค เออโอเค เงียบแป๊บ เออ มา ลุกมา โอ้ยลุกมาเราตายลุกมาเราตายเออ โอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม โอเค ไฟ อืมเออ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 อืมนะฮะ part นี้สู้แต่คูกะเอ้ยไม่ใช่สู้ดีเคทอย่างเดียว ไม่ไปไหนเลย คูกะมัน อธิบายยังไงดีมันไม่มีลูกเล่นอื่นแล้วอ่ะนะฮะท่านผู้ชม เออนะ ปั๊บปั๊บ อี อ๋อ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  เอาใหม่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  อืมเออ จ๋อ แปลงร่างใหม่ ฟับ คือเวลาเดินนี่ตีนเป็นไฟฟ้าเลย ตูมครับมีภาพ slow motion เล็กน้อย โอเค ลาก่อนเออไม่ตายเลยนะปัญหา เอ้ยไม่ตายเหรอ ช้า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  อ๋อ เมียวคืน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  เออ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  โชเฮนชินอือ มาป๊าบ ป๊าบเรียกเรียกด้วงเรียกด้วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีท่าอื่นไหม อืมไม่อ่ะ โอ้ อ๋อ มันแค่นี้ แค่นี้จริงดิ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เกาะเกาะเกาะด้วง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  อ๋อเกาะแตกอืม อ๋อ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 ให้มันตายไปข้างหนึ่งตายไปข้างหนึ่งเออ เออ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเฮ้ย เฮ้ยชนะแล้ว <laughs> โอเค สี่รอบไปเนี่ย นะฮะ เออ อืม เฮ้ยดีเคชนะสี่รอบเลยเนี่ยไม่สิสู้สี่รอบ อ่า ไฟ อืมอย่างนั้นแหละ ไฟอ่ะ คือผมไม่เข้าใจก็คือทำไมมันต้องมาด่านนี้ด้วยผมเกลียดด่านนี้ เล่นแล้วมันแหลกอ่ะนะฮะ ไฟ เออเป็นไฟเป็นไฟห้าห้าห้าเออเอา เอาเอาเอา โจ เดี๋ยวจะโชว์เฮนชินให้ดู อืม โอ้ หมอบหมอบหมอบแป๊บแป๊บแป๊บเออเออคอมโบปั๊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 บอืม เอออ๋อไม่โดนไม่โดน โอ้โหไม่โดน เอ้ยอ๋ออ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นอนกัน เฮ้ยโชว์เฮนชิน เออเอออยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเฮ้ย เราเอาสีเขียวมา ทำไมมันไม่ให้เปลี่ยนแบบทุกสีเลยนะเวลาสู้อะไรเงี้ย อืมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กับเกม fighting เนี่ย บ้าเออเออเอาเอา ใจเย็นใจเย็น อืม โม โอ้โห อ๋อเหรอ โอเคเออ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 โอ้โหกันกันเหรอกันเหรอ อย่าให้มันใช้ สตาร์ทอัพนะฮะไม่งั้นเราจะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนคาบุโตะ ปั๊บปั๊บปั๊บอืมอ้ออ้ออ้อ อ้อ อืมอืมอืมเออปิดฉาก มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอา ไม่โดนโดนตัวเอง เออ จ๋อ โดนแบบภาพ slow คลิก อ๋อ ถ้าไม่ตายของคูกะมันเรียกว่าอะไรนะคูกะคิกเหรอ <laughs> บ้านๆไปไหม โอเคตายละ เออรอเลย อืม โอเคเออ อืมนะฮะทำไมต้องชูนิ้วโป้งด้วยไม่เข้าใจ อืม The end โอเค อย่างนั้นแหละ ปั๊บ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  ดูแต่ละด่าน เฮ้ย อืมไม่เข้าใจจริงๆ แต่ละด่านมันทำด้วยอะไร เออ ไฟ ไฟอ้ออ้ออ้อ ด่านเนี้ยมันแหลกเป็นพิเศษครับ คือไม่รู้อะไรนะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อะนะ เออ เห็นไหมฮะ อ่า frame rate ตกไปสามสิบกว่า แต่ก็ยังได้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 ยังได้ยังได้ ยังได้ยังได้ยังได้อืมอืม เอออ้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 อเออปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห นี่จะเล่น slow กันเลยเลยไหม เดี๋ยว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  เฮ้ยเจาะเออเออเออ combo มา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  มา เดี๋ยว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 จะใช้ทำไม่ตาย เออ อ่าฮะ อ๋อ เออไม่ต้องกดเลยใช่ป่ะใช้ท่าไม่ตาย โอ้โหมันกันอะ อ๋อได้แล้วอืม โจ เฮ้ย เออ อืม อย่างนั้นแหละฮะมีเอฟเฟกต์เสียงรถด้วย เออ <laughs> yes อืม ยังไม่ตาย เฮ้ยตายยากตายเย็นอ๋อ นะฮะ มันทำไมต้องตายยากตายเย็นด้วยนะฮะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบอือหือ เออเออ เออเอออ๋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 ออ้าวเราตายแล้วเหรอ ไง อ่ะ งงเลย เออ อืมตายตายตายฆ่าเราเหรอ ปั๊บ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 อือหือปั๊บปั๊บ โอ้โหดูดูมันดูมัน ดูมันเตะเราโอ้โหเลือดเลือดลดโคตรเยอะแต่เราเตะมันเลือดโคตรน้อย เออเออเอออืม โอ้ไม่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 โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนโอ้โห frame rate ตกไปสี่สี่สิบ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะ frame rate ไม่ใช่ปัญหาการต่อสู้ อ้ออ้อ ปั๊บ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 อือหือ ปั๊บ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  อ้อโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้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 ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนอนแป๊บ อืมมาปืนปะทะปืนโชเฮนชิน เอา เฮ้ยเอ้ย ปั๊บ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  อ้ออ้อโอ้โหมัน มันแรงน้อยอ่ะปืนอันนี้ อ้อแต่มันก็ ตั้งหลักเออไม่ให้ตั้งหลักนะฮะ อะไรทำนองนี้ อ๋อดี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  ดีดีดี ปั๊บ โอ้โหเจอท่าไม่ตายของ ดี เอ็น ครับอืมอืมอืมกี่ด้าน อะไรเนี่ยเฮ้อ เฮ้ยมันมันคนละท่าไม่ตายนี่ ที่จริงมันต้องมีการ์ดออกมาเยอะๆๆๆใช่ไหมเหมือนบาร์โค้ด เออแต่นี่มันไม่ใช่ อ๋อ โอเค ไปเจอท่าดีๆของ ดี เอ็น เข้าแล้ว แต่มันมัน มันหาตัวละคร ดี เอ็น ไม่เจออะเวลาเล่นนะฮะ ฮะ โชเฮอะ อืมไม่ตายไม่ตายไอ้มดแดงไม่มีวันตายอืม อ๋อเออ จะตายแล้ว โอเค อืมไม่ถนัดความแหลกจริง มันแหลกด้วยไงฮะมันก็เลยแบบอย่างนั้นแหละฮะ เออ เนี่ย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 อ๋ออ๋อ เออมาด่านนี้แล้วแหลกเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเจาะอ๋ออ๋อเรายังไม่ตายเรายังไม่แพ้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 เออเรายังไม่แพ้ พอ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  โอเคครับยังไง part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะก็ถ้าใครอยากให้เล่นเอ่อตัวไหนต่อก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะก็เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย